ยังอยู่ใน น่านครับแต่ว่าก่อนจะถึงเวียงสาประมาณสัก20 กิโลครับเวียงสา20 กิโลจากนี้ไปนะ ถนน101ครับวิ่งมาจากแพร่ครับ ถนนก็สบายเกินเหตุครับท่านผู้ชม ดูบ้านเขาก่อนนะ โอ้โหดูบ้านก่อน สงสัยว่าคนละแวกนี้เขาทำอะไรกินเนี่ยนะ สวนยางเหรอก็ไม่ใช่นะ ทำการเกษตร บ้านภูชมครับ
บ้านชมพู
อ๋อบ้านชมพูเอ๊ะแถวนี้เป็นอะไรวะ ก่อนจะถึงเวียงสาก็บ้านภูชม ชมพู ชมพู่
บ้านจันทร์ชม บ้านจันทร์ชม
แล้วดูทางเช็ดโกเคี้ยวโค้งลงรถคดคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งโอ้โห โอ้แม่เจ้า คดไปคดมาเคี้ยวไปโค้งมาเคี้ยวมาเคี้ยวมาท่านผู้ชม <laughs> รีวิวถนนทั่วเมืองไทยครับ อย่าลืมกดติดตามครับรับรองได้เห็นคุณอยากดูตรงไหนได้หมดเลยครับท่านผู้ชม ขับรถไปทางอารีทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งโปรดระมัดระวังครับ18 กิโลเวียงสาครับ41 กิโลจังหวัดน่าน <laughs> ถนน101โอ้แม่เจ้าคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งก็บอกให้ระวังเอาเองครับ ด้านข้างหน้าก็เขียนว่าที่นี่น่านครับ <laughs> สวนสตรอเบอรี่ครับ โค้งแล้วแม่เจ้าโอ้ยโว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 ้ย
ไหนอะไรเป็นจันใจ
อยากจะไปเห็นกับตาว่าเผื่อเขาเสร็จจะได้ถ่ายนะนี่ตอนนี้กี่โมง2 โมง 2:47อ่ะจะ3 โมงแล้ว
ไปถึงนู่น
4 โมง
4 โมง
ก็โอเคอยู่ ไม่ได้ก็วิ่งกลับมาหา ที่นอน โอ้แม่เจ้าโค้งคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งแม่เจ้าเอ้ย ชลบุรีนั่นน่ะรถเขาอะ รถเพื่อนร่วมเดินทางอะ โอ้แม่เจ้าแม่เจ้า
ไปดูป้ายทะเบียนบ้างเขาบอกว่าสงขลานะเนี่ยจากใต้มาเหนือ
<laughs> โอ้โหดูท่านผู้ชมโค้งไปโค้งมาอันตรายนะครับถ้าฝนตกนะระวังนะขับรถกลางคืนนี่น่ากลัวเลยนะว่าแล้ว เชื่อป่ะ
ใช่
เพราะว่าขนาดกลางวันก็เห็นนานๆเห็นนะครับเส้นนี้คนระหว่างจังหวัดอ่ะ มันไม่ใช่เส้นทางไปแบบ นะ หลวงตาก็น่าจะเดินเส้นนี้แหละโค้งมาจากแม่สายอ่ะโค้งจากเชียงรายอ่ะหรือว่ามาตัดออกมาตรงนู้นเอา ที่สามแยกที่ว่าเลี้ยวไปลำปางเรื่องกลับจากเชียงรายมานี่แน่ เพราะแกไปทางเชียงใหม่อ่ะ นี่ อะไรครับ หน่วยบริการประชาชนทางหลวง น่านครับท่านผู้ชมนี่เว้ย อ่านยากพี่น้องเอ้ยข้างหลังอ่านว่าเว้ยข้างหลังหลวงฮะ
ไม่หลวง
เฮ้ยมีสวนยางด้วยครับท่านผู้ชมดูสวนยางซ้ายมือ นั่นก็แสดงว่าคนที่นี่ทำยางสวนยางนะท่านผู้ชม จริงด้วยสวนยางว่าเดี๋ยวดูให้ดีๆเดี๋ยวมันยางปัดไปอ่ะ ยางหรือเปล่ายางหรือเปล่า
ไม่สัก
ไม้สักอ่ะไม่ใช่ไม้สักใบเล็ก ใบใหญ่นู่นโอ้ไม้ยักษ์
ฝั่งนู้นสัก
โอ้คนที่นี่ก็รวยกับไม้สักกันทั้งนั้นอ่ะท่านผู้ชม ไม้สักจริงด้วยครับท่านผู้ชมไม้สักทั้งนั้นเลยต้นเท่านี้ก็แปรรูปได้สบายเลย
ของหลวงไหมอ่ะ รอยไหม้เหมือนกันเนี่ย
ป่าเขาลำเนาไพรตั้งขึ้นตั้งลงตั้งคดตั้งเคี้ยว ก็เอามาฝากครับถนน101ครับถ้าเป็นลวกหวยก็คือเลขหามครับ นี่เดี๋ยวให้ดูป้ายนะฮะดูป้ายนะฮะ น่าน35ครับบ้านหนองหาดอนหนองห้า
อีก 600 เมตร
เลี้ยวขวา
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 101
101นะครับ หลักกิโลครับเนี่ยหลักกิโลครับ เวียงสา12กิโล ส่วนน่านเหลือเท่าไหร่ น่านเหลือ35ครับ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 101
บ้านหนองห้า38เลี้ยวขวาตรงเนี้ยครับแล้วก็บอกว่าทางคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งฮะทำไมรถเยอะจังอ่ะ
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 101 อีก
มีอะไรงง
3 กิโลเมตร
แข่งรถไหมอ่ะที่วิบากแบบนี้ เวียงสาครับ12 กิโล ชลบุรีเหรอรถกันนั้น โอ้โหดูท่านผู้ชมดูดิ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  ถนนเป็นสองคลื่นนะครับสองคลื่น พาลันรีสอร์ทตอโบรี พวกสวนอะไรลำไยอะไร สาวลำไย โอ้
ง่วงอยู่
โค้งวันนี้ไม่ว่วงหรอก บีบหัวใจว่วงก็เป็นเรื่อง ที่คดเคี้ยวแล้วโค้งว่วงเป็นเรื่องแน่ ของคนข้างบ้าน
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนน
อุทยานแห่งชาติแม่ริมไปข้างหน้า เอาอยู่จังหวัดน่านนะ อันตรายนะรถเก่านั้นนะจะออกมาทำไมอ่ะ
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 1
จอดอยู่กับที่ดีกว่าแล้วคุณก็ดูมันว่าง ทำอะไรคิดต้องคิด
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 101 อีก 8 กิโลเมตร
8 กิโลแม่เจ้า อันนี้ก็คือบ้านนาผา ก็เวียงสานั่นแหละเนาะ โอ้กันแดงนุ่งขี่เร็วเว้ย โอ้โหพญานาคลงมาถึงถนนแล้วเนาะขอบถนนแล้วเนาะ เอากดไลค์กดแชร์ด้วยครับท่านผู้ชม10 นาทีนะตัดคลิปเพราะว่า ลงเขามาแล้วแต่นี่แต่ว่ายังไม่หมดครับยังไม่สะเด็ดน้ำครับ O R R R Y R R เอก I
บ้านอาย